อันนี้เป็นต้นแม่นะครับ ชื่อว่าซันชาย สวยมาก นี่
detail เขาเป็นแบบไหนคะ
detail ก็คือเป็นไม้แดงดำครับ สีจะดุ นี่ตอนนี้พระป้าผสมได้เยอะแล้ว ผสมติดฝักหมดละ
ติดเกสรแล้วด้วย
ใช่ครับ ก็จะผสมชุดที่เป็นพาร่ำรวย
อ่า
สาม เค ขุมทรัพย์ครับพี่ๆทุกท่านครับ ต้นนี้นะครับ คืออีกหนึ่งสายเลือดที่พัฒนาโดยดร.ฉลวยนะครับ ขันจำนงนะครับ อันเนี้ยเป็นไม้ที่ชื่อว่าขุมทรัพย์ ซึ่งต้นแม่ต้นเนี้ยเป็นเป็นต้นแม่ที่ให้ลูกได้ดีมาก อ่า มีคนติดต่อให้ราคาแล้วนะ เป็นเจ็ดหลักปลายๆด้วยฝักประมาณ สิบสาม ฝักตอนเนี้ย เป็นแม่ลูกดกและเป็นแม่ที่สวยมาก ปกติเขาบอกว่าต้นแม่ครับ ถ้าสมมติติดฝักแม่มันจะโทรมขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าต้นเนี้ยสีไม่ drop เลย
ขาวมาก
ใช่ แต่ว่าเขาเป็นแม่ที่สีดีและแข็งแรงมากๆ
โอ้โห
ใช่ครับ เนี่ยติดฝักหมดละ
เลยนะคะ
แล้วผสมดีๆไว้หมดเลย เห็นไหมครับ ผสมการูด้า สาม เค อะไรเงี้ย ก็รอติดตามครับ อีกหนึ่งสายเลือดของสวนพลอยชนก
อี พี นี้ก็ยังอยู่กับน้องบอลอยู่
ครับผม
นะคะ แล้วก็เมื่อกี้อาจารย์ก็มีติดลูกค้า
ใช
นะคะเดี๋ยวขอชมหน้าไม้ต่อ
่ ได้เลยครับ
พาคุณผู้ชมชมหน้าไม้ต่อเลยนะคะ น้องบอลมีอะไรที่จะแบบว่านำเสนอ present ให้คุณผู้ชมได้ดู
อ่ะ อย่างชุดเนี้ยครับ ชุดเนี้ยเป็นไม้ เป็นไม้ที่ป้าบีดไว้
ค่ะ
จะเป็นไซส์หกนิ้ว ซึ่งพี่จะเห็นว่ามันหลากหลายมาก
โอ้ อืม
แต่ว่าต้นตอนนี้นะครับ ที่เป็นไฮไลท์และมีคนสนใจมากๆ
ค่ะ
คือต้นนี้เลย
นี่นี่
นี่
นี่นะคะ น้องบอลให้เราได้ลงให้ทุกคนดูนะคะ
ใช่
ในคลิปนี้ทุกคนดู
นี่ครับ เป็นพาร่ำรวยถือฝัก
อืม
และให้ใช้เกสรของ สาม เค หรือว่าโชคเศรษฐีเข้าไป
โห ค่ะ
และได้มาเป็นไม้ breeding ที่สวยมากต้นนี้
อืม
โตไป
โอ้
รับรองครับ ต้นนี้คือทีเด็ด
สีสัน บอกเลยว่าสีสันเนี่ยสุดยอดมากๆนะคะ
ใช่ ใช่ครับสวยตั้งแต่เด็กเลยต้นนี้
นี่ก็จะมีแอบเหลืองนี่ก็คือเหลืองสวยมากคืออาจารย์ทำมาได้แบบเสถียรมาก
ใช่ครับ
มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างดี
เนี่ย อันเนี้ยโชคเศรษฐี หรือว่า สาม เค
ลายเขาจะเป็นแบบออกริ้วๆนะ
ใช่ครับ
อาจารย์
เขาเขาเรียกว่าเป็นลายฉลับ
อืมเป็นลายฉลับใช่ไหมคะ
ความพิเศษของ สาม เค คือฟอร์มดีมาก ฟอร์มกระชับ ก้านสั้นและลายดี
อืมแบบนี้ก็จะดูแบบอันนี้ไปอีกแบบหนึ่ง
อ่า ใช่ครับ
ลักษณะ
ฟอร์มเขาสวยนะตัวนั้น
จะ ใช่ความสวยนะคะโตไปก็แบบมา สวย
เนี่ยสีอันนี้ก็จะประมาณเป็น copper red อะไรเงี้ยครับเออเป็นแดงแดง copper อะไรเงี้ยก็สวย
เส้นกระดูกชัดมาก
ใช่ครับ
เส้นกระดูกชัดมากนี่แดงเข้มๆเลย นี่ใบล่างจะออกเป็นแบบนี้นะคะทุกคนแดงแบบนี้
ใช่ สวยต้นนี้ก็สวย เนี่ยครับโซนเนี้ยครับถ้าเปิดขายยังไงก็หมด เพราะว่าเป็นไม้ที่แบบมีเอกลักษณ์ทุกต้นและสวยทุกต้น
โอ้โหต้นนี้คืออะไรน้องบอลทำไมสวยจัง
จริงๆต้นเนี้ยเป็นลูกทับทิมสยาม
อ๋อ
อ่า แต่ว่าก็จะใช้เกสรของตัวอื่นผสมเข้าไปด้วยเป็นพาร่ำรวยอะไรเงี้ยครับ
ด้วยพื้นสีเขาก็คือทับทิมสยามมา
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันก็จะเป็น
สีม่วงๆนะ
hybrid รุ่นใหม่แล้วเพราะว่า
อ่า
ทับทิมเขาจะใบยาวกว่านี้แต่ว่าเนี้ยมันเป็น hybrid หมดละ
ใช่ จะชัด สวยมาก มันก็จะเป็นแบบแนวหน้าดุๆเข้มๆ
เห็นไหมครับอันนี้ไม่น่าเชื่อว่าเป็นลูกทับทิมเหมือนกัน แต่เป็นทับทิมที่แบบดูดิก้านสั้นหูชิดหมดแล้วอ่ะ
โอ้ หูชิดหูรัดมาก
อืม
ฟอร์มดีอ่ะทุกคน
ฟอร์มดีมากๆครับ
นี่นะคะคือน้องหนึ่ง ฉลับสวยมาก
สวยเนาะ
สวยมาก นี่
อืม
ก็จะขออนุญาตนะคะโอ้โห แบบนี้
ใบพลิ้วสวยมากครับ
คือลวดลายสีสันเขาไม่ต้องพูดถึงเลยคุณผู้ชมคือสวยมาก
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นลูกพาร่ำรวยเลยต้นนี้แปดนิ้วแล้ว
เออสวยเวอร์วังนะคะตัวนี้
สังเกตครับเวลาเลือกไม้อีกเทคนิคเทคนิคหนึ่งที่ที่ป้าจะชอบบอกคือว่าเนี่ยอย่างต้นเนี้ย สีและลายเขาอะเสถียรตั้งแต่ใบล่าง
สุดยอด
เพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นแม่ที่ดีแน่นอนอ่า
ก็คือเราต้องสังเกตตั้งแต่ใบล่างๆเลยถ้าจะสวยก็คือใบล่างมาก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ ถ้าไม้ที่สีเลก็อาจจะยังไม่เหมาะนักที่จะเอาไปตั้งแม่เลยครับหรือว่าก็แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคน
อืม
นี่
โอ้โห
อันนี้เป็นไม้แดง ต่างชาติจะรู้จักในชื่อของเอ่อ Gem of Siam
โอ้โห
ใช่ครับ
อันนี้สีทะลุจอเลย
ใช่คือคือแม่เขาอะครับดังมาก Gem of Siam เนี่ยอันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่จ่ายลูกออกมาเป็นแบบนี้
นะ ต่างชาติรู้จักในชื่อนี้เลย
รู้จัก รู้จักเลยเบอร์นี้รู้จักทุกทุกคนเลยต่างชาติ
นี่
รหัสมันคือ เอ็ม หนึ่ง
เอ็ม หนึ่ง
ใช่
โอ้ สวย
เป็นไม้แดงที่ ติดตลาดมายาวนานมากครับ
แดงทะลุ
ใช่ครับ
แดงทะลุจอ
<laughs> แดงทะลุกล้องเนอะ
ฝั่งนี้นะคะเราก็
ใช่อย่างต้นนี้
สวย
มหาเฮง
มหาเฮง
ใช่ครับ
นี่เห็นไหมฟ ก่อนค่ะต้นนี้มี
อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกพาร่ำรวย บวกกับ เอ็ม หนึ่ง ถ้าถามว่าไม้แบบไหนที่เป็นต้นแบบและเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ทุกคนนึกถึงสวนพลอยชนกโชคเก้าชั้น ผมว่าต้นเนี้ยเพราะว่า
ต้นนี้
ป้าคือคนที่ทำไม้ลายฉลับ
อืม
ได้เป็นคนแรกๆของไทยที่แบบว่า
อืม
ออกมาแล้วแบบพอไปลงสนามแล้วกินนะครับเออใช่ว้าวเลยอะอย่างต้นเนี้ย
ว้าวเลย
ฟอร์มสีเอกลักษณ์ครบ
ดูทุกคนใบล่าง ดูใบล่างเขายังไม่ทิ้งเลย
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ใบเบี้ยเขายังไม่ทิ้งเลย
เนี่ยคือไม้ฟอร์มประกวดเลย ทุกอย่างครบองค์ประกอบครบสีลาย hybrid ใหม่ออกมาตลอดครับตอนนี้ประมาณห้า generation แล้ว
ค่ะ
ของปลาประมาณยี่สิบปีแล้วครับแล้วลูกไม้ตอนนี้หลากหลายมาก
แล้วน้องบอลตอนนี้มีผสมไม้อะไรที่แบบเริ่มเริ่มทำเองหรือยังคะ
ก็ จริงๆก็จะช่วยกันแหละครับเด็กๆก็จะช่วยกันช่วยช่วยป๋าแต่ว่าหลักๆป๋าก็จะเป็นคนดูเพราะว่า
ค่ะ
แกเป็นคนที่มีจินตนาการที่ที่เก่งอ่ะที่ล้ำเลิศแล้วแกรู้ว่าเบอร์ไหนผสมกับเบอร์ไหนมันออกมาเป็นแบบไหนคือคือแกสามารถวิเคราะห์ได้ถึงขั้นนั้นแล้ว
ค่ะ
ส่วนตอนนี้ลูกๆก็พยายามตามรอยให้ได้
ลูกชายขาย
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
ขโมยไม้ขาย <laughs> ใช่
เป็นด่าง
อันนี้เป็นด่างขาวเหลือง
คล้ายๆลาย
ก็จะมี ก็จะเป็นอีกหนึ่งประเภทที่มีประกวดในสนามทั่วไป
ค่ะ
อ่าความ ความเป็นด่างขาวเหลืองคือจะต้องไม่มีสีอื่นปน จะต้องเป็นด่างแค่สามสีเท่านั้น
ค่ะ
ใช่ครับ ถ้ามีสีก็คือจะจัดอยู่ในประเภทอื่นเลย อ่า
อันนี้ก็สวยละมุน
อ่าอย่างต้นเนี้ยคือ คือถ้าเลี้ยงเต็มฟอร์มเมื่อไหร่นะอื้อหือสุดแน่นอนเพราะว่า ดูแต่ละใบเขาอะครับ ลายเขาครบ
ทุกคน คือลายครบแล้วก็ชั้นใบนะคะแล้วก็ฟอร์มหน้าใบเขาสวย
ใช่ ลายสเตียครับอันนี้เป็นลายสเตียสวยๆเลย
ก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็ขอบคุณน้องบอลมากๆเลยนะคะที่พาเรามาชมอีกที่หนึ่งอีกจุดหนึ่งนะคะเป็นอ่าเรียกได้ว่าเป็นมุมลับของที่นี่อีกที่หนึ่ง
ครับขอบคุณครับ ครับ <laughs> ครับผม
นะคะ
ยินดีมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ